สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ วันนี้คนรักเกษตร ก็พาเพื่อนๆมาพบกับไม้ดอกอีกตัวนะครับ ไม้ดอกที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็น ไม้ที่มีชื่อว่าเข็มชมพูนุช ก็ เป็นไม้ที่มีลักษณะดอกคล้ายกับดอกเข็มนะครับ ก็คือ มีดอกออกเป็นช่อ หนาแน่นเป็นกระจุกนะครับ เหมือนกับดอกเข็ม และก็มีสีชมพู ดังนั้นต้นไม้ต้นนี้ก็เลยได้ชื่อว่าเข็มชมพูนุช ต้นไม้ต้นนี้นะครับก็มีแหล่งกำเนิดอยู่ที่ ประเทศแถบ ทวีปอเมริกาตอนกลางนะครับ ก็ลักษณะภูมิอากาศก็ไม่ต่างจากบ้านเรามากนักนะครับ เป็นลักษณะภูมิอากาศคล้ายๆกัน เมื่อนำมาปลูกในบ้านเรานะครับ ก็ ให้การเจริญเติบโตงอกงามดีนะครับ ก็เข็มชมพูนุชนะครับ หลักๆนะครับ ก็เป็นไม้ที่ ทนแดดทนแล้งได้ดี แต่ถึงอย่างไรนะครับ เมื่อเรานำมาปลูก ถ้าเรารดน้ำเป็นประจำวันละครั้ง ให้ ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก อย่างสม่ำเสมอ ต้นไม้ต้นนี้ก็จะให้ดอกดกแบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับ เข็มชมพูนุชก็เป็นไม้ที่ เป็นไม้ดอกไม้ประดับที่สามารถพบเจอได้ตาม สวนสาธารณะตาม สถานที่ราชการต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเป็นไม้ที่ไม่ได้ต้องการน้ำมากนะครับ คือนานๆให้ครั้ง เขาก็จะสามารถที่จะอยู่รอดได้ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ การปลูกต้นไม้ทุกต้นถ้าเราเอาใจใส่ ในการให้น้ำเป็นประจำวันละครั้ง ใส่ปุ๋ยคอกอย่าง ต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ ต้นไม้ต้นนั้นก็จะเจริญงอกงามดีกว่าการปล่อยให้เขาอยู่ได้โดยธรรมชาตินะครับ เข็มชมพูนุชความสวยงามก็จะอยู่ที่ดอกนะครับ ดอกจะออกที่ นะครับที่ปลายยอดนะครับ ออกเป็นช่อแล้วก็ออกเป็นกระจุกแบบนี้เลยนะครับ ช่อหนึ่งก็ผมว่าน่าจะ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ดอกเลยนะครับ ก็เป็นไม้ที่ให้ดอกสวยให้ดอกทั้งปีนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา ปลูกไว้ในกลางแจ้งนะครับ กลางแจ้งก็คือให้โดนแดด อย่างน้อยครึ่งวันไปจนถึงเต็มวัน แต่ถ้าบริเวณไหนหรือส่วนไหนที่ โดนแดดน้อยนะครับ การออก กิ่งการ ออกดอกก็จะไม่เยอะเท่ากับ ส่วนที่เจอแสงแดดเต็มวัน เนี่ยครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอันนี้ก็ผ่านการตัดตกแต่งกิ่งนะครับ เนื่องจากว่าเข็มชมพูนุชเนี่ยเป็นไม้ที่ ต้องตัดแต่งกิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเมื่อดอกที่มันร่วงโรยลงไปนะครับ ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งมันก็จะดูโทรมๆแต่ถ้าเราตัดนะครับก็เหมือนเป็นการ เร่งให้เขาแตกยอดใหม่ และก็มีดอกออกมานั่นเองนะครับ ก็เป็นไม้ดอกที่ดูแลง่ายปลูกง่ายอีกตัวนะครับ น้ำไม่ได้ต้องการมากนะเป็นน้ำต้องการปานกลางก็รดวันละครั้งหรือสองวันครั้ง ส่วนดินนะครับก็เป็นดินร่วนโดยทั่วไป ดินที่มีธาตุสารอาหารที่สมบูรณ์นะครับ ก็อาจจะเป็นดินหมักใบไม้ดินที่หมักกับปุ๋ยคอก ก็นำมาปลูก ก็จะให้การเจริญเติบโตที่ดี ส่วนการขยายพันธุ์นะครับ การขยายพันธุ์ก็ต้นไม้ต้นนี้ก็ขยายพันธุ์ได้หลายวิธีนะครับ ที่ให้ผลดีก็คือการเพาะเมล็ด การปักชำกิ่ง หรือว่าการตอนกิ่งนั่นเองนะครับ ก็เป็นไม้ที่สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายและขยายพันธุ์ได้ดี ดูแลง่าย แล้วก็ให้ดอกสวยให้ดอกดกแบบนี้ทั้งปี ดังนั้นจึงเป็นต้นไม้อีกต้นนะครับ ที่มีคนนิยมปลูกกันพอสมควรนะครับสำหรับเข็มชมพูนุชต้นนี้ ลักษณะการออกช่อการแทงดอกก็คล้ายกับดอกเข็มทุกส่วนนะครับ แต่ใบนะใบเขาจะแหลมแล้วก็ยาว เนี่ยครับ ปลายใบจะแหลม ใบก็มีความยาวพอสมควร เป็นไม้ใบแคบใบเล็ก ก็ เป็นต้นไม้อีกตัวนะครับที่ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆหามาปลูกเลยครับ ต้นไม้ต้นนี้ถือว่า ทนแดดทนฝน ดูแลง่ายให้ดอกทั้งปี ก็เป็นไม้ดอกอีกตัวที่ควรนำมาสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ สะสมปลูกจัดสวนหรือปลูก ลงแปลงหรือปลูกลงกระถางก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ต้นไม้ต้นนี้ เนี่ยครับเสน่ห์จะอยู่ที่ดอกครับ ดอกมีความดกนะครับ อันนี้ก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เจอแดดทั้งวัน แล้วก็มีการตัดแต่งกิ่งทำให้มีดอกเยอะประมาณนี้เยอะขนาดนี้ อ่าสำหรับคลิปนี้คนรักเกษตรก็แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักต้นเข็มชมพูนุชแล้วนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆกดติดตามช่องไว้นะครับ แล้วผมจะสรรหาต้นไม้สวยๆทั่วทุกมุมโลกนะครับที่มีในบ้านเราเนี่ยผมจะมาทยอยแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกัน ทุกต้น เลยนะครับ ก็จะพยายามสรรหาต้นไม้แปลกๆไปเรื่อยๆนะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันวันละต้นนะครับ ก็จะเป็นช่วงเย็นๆหรือช่วงค่ำๆนะครับ ผมก็จะ ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆชมกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ